ก่อนที่ลูกหลานของเราจะเข้าสู่พิธีบรรพชาอุปสมบทนะครับ ตามระเบียบปฏิบัติของประเพณีไทย ก็นิยมให้ลูกหลานของเรานะครับ ถือเครื่องสักการะ มีธูปเทียนแพ ดอกไม้หรือพวงมาลัยเป็นต้น เข้าไปขอขมาลาอุปสมบทกับบิดรมารดานะครับ กับปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเป็นต้น เพื่อขอขมาจะได้เป็นอโหสิกรรมไม่เกิดทุกข์เกิดโทษต่อกันและกัน และประการสำคัญก็เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์แห่งพรหมจรรย์คือการบวชของลูกหลานเรานั่นเอง อีกพิธีหนึ่งก็คือขั้นตอนของการขลิบผมนะครับ เรียกว่าขลิบผมนาค ก็มีนัยยะความหมายตามกวีว่า ใบบัวที่รองรับกับเส้นผม ก็คือบุญบ่มบริสุทธิ์ผุดผ่องใส ผมทุกเส้นคือสัญลักษณ์หลักสายใย ขลิบผมให้ได้เข้าบวชสวดท่องธรรม ลูกได้เอาบุญบ่มห่มผ้าเหลือง งามรุ่งเรืองทดแทนคุณบุญชื่นฉ่ำ ข้าวทุกคำ น้ำทุกขันอันจดจำ กายกรรม วจีกรรม คำขมา นะครับ แล้วก็มีนัยยะความหมายเกี่ยวกับบวชเพื่อแทนคุณเนี่ย การบวชหรือการบรรพชาอุปสมบท บรรพชานั่นก็คือขั้นตอนของการเป็นสามเณร จากนั้นก็เข้าสู่สังฆกรรม อุปสมบทเป็นพระสงฆ์เพื่อแทนคุณ แทนคุณทดแทนคุณความหลังตั้งแต่เกิด ถือกำเนิดเป็นมนุษย์อันผุดผ่อง ทดแทนคุณบิดามารดาพาประคอง มือตระกองกอดอุ่นๆ หนุนตักนอน ทดแทนคุณนมทุกหยดที่รินหยาด เงินทุกบาทเลี้ยงเติบใหญ่ทั้งใฝ่สอน ทดแทนคุณซักเสื้อผ้าเอื้ออาทร รีดให้ก่อนสวมใส่ได้เข้าทรง ทดแทนคุณวันเดือนปีที่ซาบซึ้ง ที่ได้พึ่งทุกอย่างสร้างเสริมส่ง ทดแทนคุณเกินพรรณนามาเจาะจง กล่าวตรงๆ ยังไม่หมดทดแทนคุณ บุญผ้าเหลืองเรืองรองผ่องประภัส ปฏิบัติธรรมวินัยใบบุญหนุน แผ่กุศลอานิสงส์ส่งผลบุญ ให้อบอุ่นบุญทั่วถึงซึ่งทุกคน อนุโมทนาสาธุการอันได้บวช ทำวัตรสวดมนต์เช้าเย็นเป็นมรรคผล กราบทดแทนพระคุณบุญบันดล บุญเลิศล้นกตัญญูบุพการี